สวัสดีครับวันนี้นะครับช่างส้วมในตำนานจากคลินิกห้องน้ำนะฮะหรือว่าช่อง YouTube นะหมอส้วมรักษาส้วมทุกอาการนะโอเควันนี้นะฮะงานตอนเย็นเข้าตรวจเช็คแก้ไขนะเปลี่ยนอะไหล่ ชักโครก smart toilet หรือว่าชักโครกไฟฟ้านะฮะยี่ห้อโลค่านะฮะโอเคปัญหาที่ลูกค้าเจอคืออะไร เดี๋ยวจะลองดูกด flush นะฮะ กด flush กดปุ๊บ เห็นไหมฮะมันทำงานแค่2รอบเดี๋ยวมันจะมีอีกรอบหนึ่ง นี่ฮะ ปกติแล้วนะฮะชักโครกรุ่นนี้มันจะทำงาน3รอบก็คือรอบที่1วนขอบโถ รอบที่2จะพุ่งปี๊ดน้ำแรงดันน้ำจากตัวนี้จะพุ่งกระแทกสิ่งปฏิกูลออกไปแล้วก็รอบที่3จะล้างขอบโถนะแต่ว่าปัญหาที่เจอก็คือไอตัว flush jet ไม่ทำงานฮะแสดงว่าไอตัว water supply มันมีปัญหาก็ต้องทำการเปลี่ยนนะ water supply จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะฮะสังเกตเห็น จะมีมอเตอร์ solenoid เนี่ยจำนวน2ตัวคือฝั่งซ้ายฝั่งขวานะ2ตัวทำหน้าที่แตกต่างกันตัวหนึ่งวนตัวที่2กระแทกนะแล้วก็ตัวที่1ก็วนอีกรอบหนึ่งจะต้องทำงาน3ระบบนะโอเคเดี๋ยวเบื้องต้นนะครับเราจะถอด ชุดฝาออกมารื้อแล้วก็เปลี่ยนในตัว water supply ใหม่แล้วก็ประกอบติดตั้งกลับแล้วมาดูกันว่าหลังจากที่เราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะการทำงานที่ถูกต้องจะเป็นแบบไหนยังไงโอเคเดี๋ยวรอดูกันนะครับ หลังจากที่เราถอดฝาออกมาจากตัวโถเรียบร้อยนะแล้วก็ทำการเปิดนะเพื่อที่จะเข้าไปถอดเปลี่ยนอะไหล่นะถอดออกมาเราก็จะเจอลักษณะแบบนี้นะฮะ อันนี้เขาเรียกว่าแผงเมนบอร์ดหรือว่าแผงวงจรนะฮะทำหน้าที่ในการสั่งงานให้ฟังก์ชันต่างๆทำงานนะอันนี้เขาเรียกว่าแผงวงจรแล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นหม้อต้มสำหรับน้ำร้อนที่มาออกก้านฉีดนะแล้วก็ไอ้ตัวนี้ ก็จะเป็นการฉีดชำระล้างออกมาฉีดล้างก้นล้างด้านหน้าสำหรับคุณผู้หญิงนู่นนี่นั่นนะแล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์วาล์วนะทำหน้าที่ในการสั่งนะให้น้ำ เปิดหรือปิดมาที่ตัวก้านฉีดชำระนะโอเคอันนี้ก็เป็นแผงวงจรเดี๋ยวเราจะทำการถอดนะฮะเนี่ยถอด water supply เนี่ยชุด water supply ด้านล่างเดี๋ยวถอดเมนบอร์ดออกแล้วก็ถอด water supply ชุดเก่าออกแล้วก็เอาชุดใหม่ เข้าไปอันนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่เป็นพลาสติกนะเวอร์ชั่นเก่าจะเป็น ทองเหลืองนะโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากที่เราถอดเปลี่ยนอะไหล่นะแล้วก็ประกอบกับทดสอบการกด flush กดการใช้งานแล้วมันจะทำงานปกติไหมนะแล้วมาดูว่าการทำงานปกติของมันเป็นแบบไหนยังไงนะครับเดี๋ยวรอดูกันครับ ครับหลังจากที่เราเปลี่ยนชุด water supply ชุดใหม่เรียบร้อยนะอันนี้เป็นชุดเก่านะฮะ ก็เปลี่ยนเสร็จก็จะทดสอบการกดการใช้งานนะเดี๋ยวมาดูกันว่าระบบการทำงานที่ถูกต้องของชักโครกอัตโนมัติรุ่นนี้เป็นแบบไหนยังไงนะเบื้องต้นนะฮะมันจะทำงาน3รอบนะฮะรอบที่1คือวนล้างขอบโถนะฮะรอบที่2คือ water jet จะพุ่งกระแทกสิ่งปฏิกูลออกไปที่ท่อ4นิ้วนะรอบที่3คือวนล้างขอบโถอีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ รอบที่ 1 รอบที่ 2 รอบที่ 3นี่นะนี่คือการทำงานที่ถูกต้องของชักโครกรุ่นนี้นะครับโอเคก็เรียบร้อยครับชักโครกไฟฟ้าโลค่าซ่อมได้เปลี่ยนได้นะครับ